สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันเป็น EP แรกนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผม SCA นะครับ จากบริษัท อีซูซุบกิจมอเตอร์เซลสาขาโพธารามนะครับ อยู่จังหวัดราชบุรี สำหรับ ลูกค้านะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับ ก็ฝาก กดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็วันนี้เป็นคลิปแรกผมก็จะมานำเสนอ รถ ที่เอาไปสามารถประกอบอาชีพนะครับทำกินได้เลยนะครับ ก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่กำลังได้รับความนิยมสำหรับ เขาเรียกอะไรผู้ประกอบการขนส่งนะครับ หรือเกษตรกรนะครับที่ปลูกพืชไร่นะครับ เก็บเกี่ยวพืชไร่ไปทำ ไปส่งตามตลาดต่างๆนะครับ ก็วันนี้นะครับผมมานำเสนอนะครับในรุ่นของ Isuzu Spark 3.0 นะครับรุ่นนี้นะครับเป็นสีเทาโอเปกนะครับหรือที่บ้านๆเขาเรียกกันว่าสีเทาลัมโบกินี่นะครับก็เรียกง่ายหน่อยนะครับอันนี้เป็นสีใหม่ของเรานะครับ รถรุ่นนี้นะครับเป็นเครื่อง 3.0 นะครับเหมาะสำหรับการบรรทุกหนักเป็นอย่างยิ่งนะครับ รุ่นนี้เราทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับก็จะเห็นว่าเราใส่นะครับแผงข้างหรือเรียกว่าคอกนะครับ แล้วก็เราใส่แม็กคู่หน้านะครับ รุ่นนี้นะครับเราตกแต่งให้กับคุณลูกค้านะครับ สามารถออกรถไปไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ เพราะว่าทางบริษัทเราจัดแคมเปญจัดโปรรุ่นนี้มาให้กับคุณลูกค้าโดยเฉพาะเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ารุ่นนี้เราทำโปรอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะเราไปดูรายละเอียดนะครับ คู่หน้าเราใส่ล้อแม็กให้นะครับ TE37 หรือล้อแม็กลูกค้าสามารถ ระบุได้นะครับ อยากได้รุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ มาเลือกกันได้มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับลายล้อแม็กนะครับอ่ะมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับ ลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นกระทะผ่าก็สามารถทำได้นะครับ หรือจะใส่ล้อแม็กอันนี้เรามาคุยกันได้นะครับคอกนะครับเราใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตัวเลสด้านข้างเลสนะครับ อันนี้เป็นเหล็กอลูมิเนียมนะครับ นี่ครับลองชมรถกันดูนะครับ เราทำให้เรียบร้อยนะครับ ช่วงล่างนะครับเดี๋ยวแอดมินช่วย ถ่ายให้หน่อยนะครับ ช่วงล่างเราเสริมแหนบ นะครับ เสริมแหนบให้กับคุณลูกค้าใส่โช้คอัพเพิ่มเติมนะครับ เปลี่ยนตัวเพลานะครับ ให้เหมาะสมกับการบรรทุกหนักนะครับ รุ่นนี้นะครับสามารถบรรทุกได้ถึง 4-5 ตันนะครับ ก็สามารถเขาเรียกอะไรประหยัด ค่าใช้จ่ายได้เพิ่มมากขึ้น เพราะเราสามารถบรรทุกสินค้าได้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็รองรับงานหนักได้เลยนะครับ เป็นไงครับ ก็รุ่นนี้นะครับสามารถ เอาไปประกอบอาชีพได้เลยนะครับ สามารถ ทำให้คุณลูกค้าสะดวกสบายยิ่งขึ้น ไม่ต้องออกรถแล้วไปทิ้งที่อู่ ต้องไปรอคิวแต่งนะครับ เราทำให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะครับ เอาไปใช้งานได้จริงนะครับ เรามาดูตัวแคมเปญกันนะครับ รุ่นนี้ผมทำโปรอยู่ที่ดาว 23,000 บาทนะครับ เป็นไงครับ 23,000 บาท ออกรถแบบนี้ได้เลยนะครับ คุณลูกค้า ติดขัดตรงไหนมาคุยรายละเอียดกันทำอาชีพนี้อยู่นะครับ ออกรถได้ไหม ไม่ได้เดินบัญชีออกรถได้ไหมนะครับ เรามาคุยกันปรึกษากันนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ฝากเบอร์ติดต่อไว้นิดนึงนะครับ ผม SCA นะครับ จาก Isuzu ปกิจมอเตอร์เซลสาขาโพธารามนะครับ เบอร์ติดต่อ 081 868 9007 นะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรุ่นต่อไปถัดไป EP 2 ถัดไปนะครับ รุ่นไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะมานำเสนอให้กับคุณลูกค้าได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อน สวัสดีครับ